จัตุรัสสำนักหยุนเจียน เย่ชิงหงกลับมาแล้วเหรอ เออ ฉินเฟิง สำนักหยุนเจียน ฉันจะเด็ดหัวแก ท่านพ่อ ร้นหาที่ตาย ฮะ อะ แกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันคุกเข่าและยอมสยบแต่โดยดีเถอะ อืม คิดจะฆ่าฉัน มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ฮะเย่ชิงหงนี่แกโง่หรือเปล่าใช้ไม้จิ้มฟันมาสู้กับฉันเนี่ยนะ อ๋อไม่สิทำไมไม้จิ้มฟันถึงมีอักขระเต๋านี่มันวัตถุพิศวงชั้นสูง เออ ปะเป็นไปได้ยังไง เออ เราเย่ไม้จิ้มฟันนั่นเอามาจากไหนอย่าบอกนะว่า สำนักจุนเจียนได้สมบัติลับของนักพรตหัวหยุนไปแล้วจริงๆสินะ ใครอีกล่ะ อ๋อหุนอูสูงสุด บนเกาะนี้ บนเกาะอยู่ฮาวามีผู้แข็งแกร่งขนาดนี้ด้วยเหรอ จะสยบหรือจะตาย แกคือคนที่อยู่เบื้องหลังสำนักไปโซสินะ สำนักจุนเจียนกับแกไม่อาจอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันเรื่องอะไรฉันจะยอมสยบ โง่เง่า วัตถุพิศวงชั้นสูงสุด จบจบสิ้นแล้วเราเย่พวกเราจบสิ้นแล้ว เดิมพันกันสักหน่อย ตาย จอบนี้ล้ำลึกอย่างกับภูเขียวที่ไร้ที่สิ้นสุดมันดูดพลังวิเศษของเราไปจนกว่าหมดแล้ว เหล่าฉินพลังฉันไม่พอมาช่วยหน่อย จอบเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันสมบัติวิเศษที่เป็นวัตถุพิศวงเหนือกว่าระดับสูงสุด ไปขุดหัวมันซะ ไม่ ว้า โอ้ยเกือบไปแล้ว โชคดีที่มีของวิเศษที่ผู้สูงส่งให้ไว้ ใช่ใช่โชคดีที่นี่มัน โอ้ยที่แท้ผู้สูงส่งก็วางแผนไว้ให้พวกเราแล้วสินะแผนของผู้สูงส่งงั้นเหรอโอ้ จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่เจ็ดเฮ้ยทำไมไม่ได้แค่สามนาทีนะปกติมันจะได้ประมาณ แปดเก้านาทีก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอดูตอนต่อไปกันเลยนะครับบ๊ายบายครับ